สวัสดีครับทุกท่านนะครับทาง MassAutoCar นะครับ ก็อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับรถเกี่ยวก็ได้เกี่ยวกับการถ่ายทำคลิปอะไรต่างๆนะครับที่ผมนำเสนอพอดีเนี่ยผมไปได้ไมค์ตัวใหม่มาตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ Hollyland นะครับ Hollyland เนี่ยจริงๆก็ทำพวกแบบอุปกรณ์ส่งสัญญาณนะถ้าเราจะรู้จักกันในงาน Production นะครับอุปกรณ์ส่งสัญญาณเสียงภาพต่างๆที่มันเป็นแบบไร้สายส่วนใหญ่จะใช้ตัวพวกนั้นนะครับ แต่ว่า ผมไปเจอตัวนี้มาจริงๆแล้วผมเนี่ยไปซื้อ GoPro 9 แล้วก็ได้สอบถามกับทางร้านนะครับว่าเอ๊ะไมค์ตอนนี้มีอะไรมาบ้างนะครับสุดท้ายเขาก็แนะนำว่าตอนนี้มี Hollyland เข้ามาผมก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนนะครับสุดท้ายก็เสียตังค์นะครับยังไม่ได้ศึกษาเลยก็เลยมาเปิด ดูคลิปบ้างนะครับคร่าวๆของสายเทคโนโลยีก็เห็นว่าเอ้ยเขาเพิ่งมีรีวิวกันในปีนี้เองประมาณสักเดือนมกราคมสัก1เดือนที่ผ่านมาก็เลยอ๋อมันใหม่นี่นะฮะแล้วก็รีวิวก็อาจจะยังไม่ได้เยอะแยะมากมายนักนะครับแล้วผมก็ยังไม่ได้ศึกษาตัว Product เท่าไหร่หรอกก็เลยคิดว่าจะมา Unboxing กัน นะครับมันเป็นไมค์ Wireless ใช้สัญญาณ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับผมยังไม่ได้แบบเดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะครับก็เลยถือโอกาสครับว่าถ้าใครแบบกำลังมองหาไมค์ใหม่อยู่นะครับปกติเราก็จะมีพวก Saramonic Blink ใช่ไหมฮะเป็นต้นนะแล้วก็จะมีอีกหลายตัวนะครับที่ใช้กันใช่ไหมฮะ Rode นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็น Hollyland นะ ผมขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ คือผมเห็นตัว demo ไม่ใช่ตัว demo หรอกนะครับก็จะเป็นตัวที่เขาโชว์ที่ร้านน่ะ นะครับผมได้มาจากเทพแกดเจ็ตนะครับก็ไปที่ร้านไปซื้อของอยู่ หลายครั้งเหมือนกันนะครับนี่ฮะนี่คือตัวกล่องนะครับก็มีน้ำหนักพอสมควรตัวรุ่นเนี่ยเขาชื่อเลยว่า Lark 150 หรือว่า 150 นะครับ Lark นะนี่ฮะเดี๋ยวดูกล่องนะครับ ด้านหลังเนาะ นะฮะหาซื้อได้ผมว่า STM เขาก็มีขายเหมือนกันนะครับ Smart Cam อยู่แถวแถวอุดมสุขผมก็เคยไปซื้อของเหมือนกันเอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามา Unboxing กันดีกว่านะ หาคัตเตอร์ไม่เจอฮะ เอาล่ะคือผมเห็นของที่เป็นตัวโชว์ที่ร้านอ่ะแล้วแบบเอ้ยเจ๋งว่ะ แล้วก็สอบถามนะครับว่า เอ้ยเมื่อเทียบกับ Blink คืออันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับซื้อมาแล้วก็แบบลองเอามาใช้ดูก็สอบถามว่าเอ๊ะมันส่งสัญญาณได้จริงๆเขาก็เคลมไว้ประมาณ100เมตรแต่ผมบอกว่าเอาที่มันแบบสัญญาณไม่ขาดอะทางร้านเขาก็บอกประมาณ 4-50 เมตรถ้าจะไม่ขาดก็คงจะขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะแบบ unbox ก่อนนะครับก็จะมีพวกคู่มือ คู่มือแบบนี้การใช้งานเป็น ภาษาอังกฤษนะครับพอเปิดมาก็จะเห็นตัวอุปกรณ์นะครับคือมันมาเป็นกล่องเลยนะครับตัวกล่องเนี่ยมันจะเป็นแท่นชาร์จด้วยนะครับนี่คุณดูคือผมเห็นกล่องแล้วแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะ คือถ้าเป็นพวกบลิงที่เราเคย เห็นเขาใช้กันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบกล่องเนี่ยเป็นแท่นเสียบชาร์จมาเลยรูปแบบกล่องก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็มีอะไรมาให้อีกนะฮะก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ นะฮะ ก็แกะ เฮ้ยโอ้มีผ้าด้วยอ่ะ นี่ครับ มีผ้าด้วย นะฮะ ก็ เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นสาย นี่ มีสาย สัญญาณนะครับ มีไมค์ให้2ตัวนะครับคือมันสามารถที่จะต่อกับไมค์ได้ด้วยแล้วก็มี เป็น USB Type C เอาไว้สำหรับเสียบชาร์จแหละ นะฮะ อ่ะ วางไว้อย่างนี้ก่อน อ่ะตัวนี้นะครับนี่เลย Hollyland นะฮะเห็นไหม ตึ้ง นะครับ มันจะเปิดแบบนี้ปึ้งด้านในนะครับแพ็กเกจมันแบบให้มันดีอ่ะคุณดูดิคือมันก็จะเป็นตัวรับนี่ตัวรับอ่ะแบบน้ำหนักไม่เยอะนะครับน้ำหนักไม่เยอะเลย น้ำหนักไม่เยอะเลยด้านในมันจะเป็นแผ่นรองไม่ให้ตัวแบตมันโดนนะครับเพราะจริงๆมันเป็น แท่นชาร์จในตัวเนี่ยคุณเสียบไปเนี่ยมันจะเป็นแบบแม่เหล็กดูดด้วยมันก็จะชาร์จเนี่ยตอนนี้คือชาร์จแล้วคือตัวนี้ถ้าเกิดคุณเสียบแบตมันไว้แล้วเนี่ยนะครับในนี้มันจะมีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็เป็นไมค์แบบ wireless ใช่ไหม ตัวนี้คือตัวส่งก็จะมีแบบอักษร Hollyland นะครับเนี่ยจะมีแผ่นตัวนี้กันเอาไว้นะครับ แล้วก็เวลาชาร์จก็ใส่ลงไปแบบนี้ตึ้ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่ไปตึ้งแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยนะครับมันจะมีไฟสถานะตัวรับเนี่ยจะเป็นตัวกลางแล้วเท่าที่ผมทราบมาก็คือว่าตัวรับเนี่ยจะทำหน้าที่เป็น สามารถปรับวอลลุ่มได้นะครับจะเบาจะดังอย่างไรนะครับนี่ตัวนี้นะฮะ ปรับได้แล้วก็ไอ้เจ้าตัวส่งนี่นะครับก็เหน็บได้เหน็บนะครับก็จะมีไมค์อยู่ด้านบนเหน็บตึ๊บนะครับหรือว่าจะเสียบสาย อันนี้เหน็บที่กระเป๋าก็ได้นะครับหรือว่าใส่ไว้ที่ เข็มขัดก็ได้นะฮะจะมีไฟสถานะเหมือนกันเดี๋ยวผมต้องลองใช้อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเอ้ยใช้งานจริงเป็นอย่างไรบ้างการชาร์จ การใช้งานการรับสัญญาณวิธีการเปิดเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะรับเสียงเป็นแบบ โมโนก็ได้เป็นแบบสเตอริโอก็ได้ นะครับแล้วก็ยังมีอีกโหมดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นโหมดแบบ ตัด เสียงรบกวนรอบข้างให้ดียิ่งขึ้นด้วย ผมก็เลยแบบเออน่าสนใจดี ก็ลองดูนะครับ ราคาก็ 9,900 บาท ราคาก็ใกล้ๆกับพวกตัว Blink นั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นแบบส่ง 2 รับ 1 งานดีด้วยนะ คืองานอุปกรณ์แบบใช้ได้เลยอ่ะ งานมันดีอ่ะ ลองดูนะ ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งแหละนะฮะ ที่แบบ ให้คุณได้ลอง ไปเลือกซื้อหากันดู แล้วมันจะมีไฟสถานะด้วย นะครับ เขาก็จะบอกภาษาอังกฤษด้านหลังนะครับ Hollyland Technology Wireless Microphone เนี่ยชื่อโมเดลนะครับ Lark 150 ผลิตจีนนะตัวนี้ ไอ้ผมว่าน่าสนใจนะครับ เดี๋ยววันไหนใช้แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวถ้ามีเวลา <laughs> นะครับตัวนี้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณที่ รับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเผื่อมีอะไรน่าสนใจแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่นะครับ